จากในภาพยนตร์ Godzilla King of the Monsters พวกเราได้เห็นกันแล้วว่า ในจักรวาลหนัง Godzilla ของ Monsterverse องค์กร Monarch ที่ทำหน้าที่ศึกษาและวิจัยเหล่าสัตว์ประหลาดยักษ์มาอย่างยาวนาน มีเก็บความลับของ Outpost หรือศูนย์วิจัยฐานทัพต่างๆ กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลก ซึ่งในแต่ละที่นั้น มีการกักตัวและเฝ้าระวังพวก Titan อยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งคิง ghidorah ส่งเสียงคำรามร้องเรียกรวมพล ปลุกบรรดาเหล่า Titan ทั่วโลก ให้ตื่นขึ้นจากการหลับใหล แล้วออกอาละวาด กลายเป็นเหตุการณ์ในหนังที่มีชื่อว่า Rise of the Titans หรือรุ่งอรุณแห่งเหล่า Titan และในตอนจบของหนัง เมื่อเหล่า Titan ที่เป็นกำลังเสริมของคิง ghidorah เดินทางมาถึง หลังจากที่ godzilla สามารถสังหารคิง ghidorah ผู้เป็นจ่าฝูงลงได้สำเร็จ ทุกตัวต่างก็โค้งคำนับ ให้แก่จ่าฝูงตัวใหม่ นั่นทำให้ godzilla ได้ทวงบัลลังก์ของราชันแห่ง monster กลับมาได้ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงฐาน Outpost ต่างๆในจักรวาล Monsterverse รวมไปถึงข้อมูลและ Easter egg ที่ซ่อนอยู่ แต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าข้อมูลของบางตัวมีน้อยมาก และยังไม่มีการเปิดเผย ภาพของเหล่า Titan ออกมาอย่างเป็นทางการ บางภาพที่อยู่ในคลิปนี้ เป็นเพียงแค่ภาพ fan art ที่แฟนๆวาดออกมาจากจินตนาการเท่านั้น ผมขอเสริมก่อนนิดนึงนะครับว่า ในคลิปนี้จะไม่มีข้อมูลของมูโตควีนหรือมูโตเพศเมียตัวใหม่ ที่โผล่ในตอนท้ายของหนังนะครับ ถ้าใครพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย
Run. How many of these things are there?
One, two.
Seventeen and counting. Long live the king.
You know who it is. You know who it is. Good thing he's on our side. You know who it is.
godzilla ฐาน Castle Bravo น่านน้ำของเบอร์มิวดา โดย Monarch มีฉากบังหน้าเป็นแท่นขุดเจาะน้ำมัน โดยที่แห่งนี้ไม่ได้เป็นแหล่งกบดานหลักของ godzilla ก่อนที่หนังจะเปิดเผยให้เห็นว่าแท้จริงแล้ว รังของ godzilla คือภายในวิหารของอารยธรรมโบราณที่จมหายลงไปใต้สมุทร ส่วนเลขฐานของ Outpost ห้าสิบสี่ เป็น Easter egg ไปถึงภาพยนตร์เรื่องแรกของ godzilla ที่ออกฉาย นั่นคือปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ mothra ไข่ของ mothra อยู่ข้างในวิหารโบราณ ลึกเข้าไปในป่าดงดิบของมณฑลยูนนาน ประเทศจีน เลขของฐาน Outpost หกสิบเอ็ด เป็น Easter egg ไปถึงภาพยนตร์เรื่องแรกของ mothra ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด rodan มันจำศีลอยู่ใต้ภูเขาไฟ อิสลาเดอมารา ที่ประเทศเม็กซิโก เลขของฐาน ห้าสิบหก เป็น Easter egg ไปถึงภาพยนตร์เรื่องแรกของ rodan ที่ออกฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก มีภาพ concept art ของภาพยนตร์ที่ไม่ได้ถูกนำไปใช้ในหนัง King of the Monster นั่นคือเราจะได้เห็นภายในวิหารของ rodan มีภาพแกะสลักของเจ้าปีศาจไฟที่อยู่ข้างใต้ภูเขาไฟลูกนี้ ghidorah ถูกแช่แข็งอยู่ภายใต้น้ำแข็งของทวีปแอนตาร์กติกา ตามข้อมูลของผู้กำกับไมเคิลโดเฮอร์ตี้ มันพ่ายแพ้กับ godzilla มาตั้งแต่อดีตสมัยยุคโบราณ ทำให้พลาดตกลงไปถูกแช่แข็งอยู่ข้างใต้สถานที่แห่งนี้ นอกจากนี้ผู้กำกับไมเคิลโดเฮอร์ตี้ยังให้ข้อมูลบน Twitter ส่วนตัวว่า เลขฐาน สามสิบสอง เป็นการคารวะถึงภาพยนตร์สยองขวัญในตำนาน นั่นคือเรื่อง The Thing ที่เนื้อเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ที่ค้นพบสัตว์ประหลาดต่างดาว ซึ่งถูกผนึกอยู่ในน้ำแข็งที่แอนตาร์กติกา คล้ายกับสถานการณ์ของคิง ghidorah ในหนัง King of the Monster และศูนย์วิจัยในหนังเรื่อง The Thing คือ Outpost หมายเลข สามสิบเอ็ด methuselah Titan ขนาดมหึมา ปรากฏตัวด้วยขนาดที่ใหญ่โตเหลือเชื่อ ทำให้ร่างกายของมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของภูเขา ในป่าแถบมิวนิก ประเทศเยอรมนี ตาม concept art methuselah มีลักษณะใกล้เคียงกับสัตว์อย่างแรดหรือว่ากระทิง ชื่อของ methuselah ถูกตั้งชื่อตามตำนานชายคนหนึ่งจากพระคัมภีร์ไบเบิล เป็นชายผู้มีตำนานอายุยืนยาวมากที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ บันยิบ บันยิบหลับไหลที่โขดหินโอลูรุ ที่ประเทศออสเตรเลีย มันถูกตั้งชื่อตามตำนานที่มีอยู่จริงของสัตว์ประหลาดลึกลับที่อาศัยอยู่ในหนองบึง ตามเรื่องเล่าของชาวพื้นเมืองอบอริจิน เซกเมตอยู่ที่ไคโร ประเทศอียิปต์ มันถูกตั้งชื่อตามเทพีนักรบ จากตำนานอียิปต์โบราณ ที่มีศีรษะเป็นสิงโตเพศเมีย แอบบาดอน อาศัยอยู่ใต้ภูเขาเดวิลทาวเวอร์ ในรัฐไวโอมิง สหรัฐอเมริกา ซึ่งน่าจะเป็นการคารวะถึงหนังมนุษย์ต่างดาวในตำนาน เรื่อง Close Encounter of the Third Kind ของสตีเวน สปิลเบิร์ก ที่ตัวละครในเรื่องต่างก็ต้องเดินทางไปที่ภูเขาเดวิลทาวเวอร์เพื่อค้นหาความจริง อัมฮูลุก มันหลับไหลอยู่บริเวณเสาหินแมทพูพูเนีย ในสาธารณรัฐโคมิ ของประเทศรัสเซีย บาโฟเมต อยู่ที่วาลูบิลิส ในเมืองโบราณเบอร์เบอร์ ใกล้กับแมกเนส ประเทศโมร็อกโก ชื่อของมันถูกตั้งตามเทพปีศาจหัวแพะ หรือซาตานบาโฟเมต เทียแมต เทียแมตหลับไหลที่ภูเขาหินรัฐจอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ชื่อของมันถูกตั้งตามเทพีในตำนานของบาบิโลน เมโสโปเตเมียโบราณ เลวายทัน ชื่อของมันถูกตั้งตามสัตว์ประหลาดในตำนานคัมภีร์ฮีบรูไบเบิลที่เป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเล แต่ใน MonsterVerse แหล่งของเลวายทันถูกพบที่ทะเลสาบล็อกเนสของสกอตแลนด์ เนื่องจากตำแหน่งของมันคือทะเลสาบล็อกเนส จึงทำให้แฟนๆหลายคนคาดเดาว่าเจ้าอสุรกายตัวนี้ คือเจ้าเนสซี่ อสุรกายในตำนาน ตามแบบฉบับของ MonsterVerse มอกเคเลมาเบมเบ มันหลับไหลอยู่ใต้ภูเขาเจเบลบาคาว ในทะเลทรายของประเทศซูดาน ชื่อของม็อกเคเลมาเบมเบ ถูกตั้งชื่อตามสัตว์ประหลาดในตำนานพื้นเมืองที่มีอยู่จริง ของลุ่มแม่น้ำคองโก ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์สายพันธุ์ซอโรพอด แต่ในฉบับ MonsterVerse รูปร่างหน้าตาของมันถูกอธิบายเพิ่มเติมใน Godzilla ฉบับนิยาย ด้วยลักษณะขาขนาดใหญ่ทั้งสี่ข้าง ส่วนหัวที่คล้ายกับช้าง แต่ไม่มีใบหู แต่มีงาที่โค้งทิ่มลง ภายในปากเต็มไปด้วยฟันแหลมคมราวกับจระเข้ และที่น่าประหลาดที่สุดก็คือ ส่วนหัวที่มีเขาเรืองแสงสีเขียวเป็นจังหวะ และหางที่ยาวเหมือนแส้เป็นอาวุธโจมตี โดยมันนอนขดตัวคล้ายงู อยู่ฐานใต้ดินของ Outpost เจ็ดสิบห้า จนกระทั่งตื่นขึ้นเพราะเสียงเรียกรวมพลของคิง ghidorah แควสซาลคอลต์อยู่ที่มาชูปิกชู เมืองอารยธรรมที่สูญหายของชาวอินคา ประเทศเปรู ชื่อของมันมาจากงูยักษ์ในตำนานเมโสอเมริกา แต่ชื่อของ Titan ตัวนี้ ก็ดันไปคล้ายกับสัตว์ประหลาดนกที่เคยปรากฏตัวในแอนิเมชัน Godzilla The Series scylla ตื่นขึ้นจากใต้โรงงานขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลทราย ของรัฐแอริโซนา สหรัฐอเมริกา เลขของฐาน ห้าสิบห้า คาดเดาว่าเป็น Easter egg ของหนังสัตว์ประหลาดคลาสสิกเรื่องทารันทูล่าที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แต่ความจริงแล้ว scylla ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตประเภทแมงมุม แต่อยู่ในประเภทสัตว์ทะเลเปลือกแข็ง หรือปูต่างหาก คาดว่าพื้นที่ในทะเลทรายแห้งแล้งของรัฐแอริโซนา เมื่อหลายล้านปีที่แล้ว อาจจะเคยเป็นมหาสมุทรมาก่อน ชื่อของมันถูกตั้งตาม scylla และคาริบดิส สองสัตว์ประหลาดคู่หูจากตำนานกรีกโบราณ มีการเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมของ Monarch บอกว่ามันคือสาเหตุที่ทำให้มีรูปปั้นโมอายอยู่ทั่วเกาะอีสเตอร์ เพราะในสมัยก่อนพวกชาวพื้นเมืองบนเกาะใช้รูปปั้นหินโมอาย เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้า Titan ตัวนี้มาเข้าใกล้บริเวณเกาะ หลักการแบบเดียวกับหุ่นไล่กานั่นแหละครับ แหม เจ้า scylla กลัวรูปปั้นโมอายเหรอครับเนี่ย behemoth behemoth ปรากฏตัวในป่าใกล้กับเมืองริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิล มันมีงาขนาดใหญ่คล้ายกับช้าง แต่มีลักษณะลำตัวแบบกอริลลา และอุ้งเท้าคล้ายกับตัวสล็อต ภายหลังจากจบศึกของคิง ghidorah behemoth ช่วยปลูกป่าอเมซอนขึ้นมาใหม่ ด้วยปุ๋ยธรรมชาติขนาดยักษ์ ซึ่งก็คือมูลของมัน ชื่อของ behemoth มีที่มาจากสัตว์ประหลาดในตำนาน จากคัมภีร์ฮิบรูไบเบิล ไทฟอน อยู่ที่อังกอร์วัด ประเทศกัมพูชา แต่ชื่อของไทฟอนถูกตั้งชื่อตามบิดาแห่งอสุรกายในตำนานของกรีก แฟนๆ หลายคนคาดเดาว่ามันอาจหน้าตาคล้ายกับงูยักษ์ แต่ว่าภาพของงูเห่ายักษ์ที่อยู่ในบรรยากาศคล้ายนครวัด ซึ่งปรากฏตัวอยู่บนอินเทอร์เน็ตในช่วงหนึ่ง ซึ่งมีหลายคนบอกว่ามันอาจจะเป็นเจ้าแม่นาคีใน Monsterverse ต้องบอกกันว่านี่ไม่ใช่ของจริงนะครับ ภาพนี้เป็นเพียงแค่ concept art จากหนัง Kong Skull Island เป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดที่ไม่ได้โผล่ในหนังเท่านั้นเอง ยามาตาโนะโอโรชิ มังกรยักษ์แปดหัว ซึ่งหลับไหลที่ภูเขาไฟฟูจิ ชื่อของมันน่าจะคุ้นเคยกันดีสำหรับคนที่ชื่นชอบตำนานของญี่ปุ่นโบราณ และแฟนหนังไคจู เพราะมันปรากฏตัวเป็นตัวร้ายหลักในหนังโอโรชิ The Eight-Headed Dragon หรือแม้กระทั่งในหนัง Godzilla เรื่อง จี เอ็ม เค ที่ ghidorah ก็เป็นมังกรโอโรชิเวอร์ชันเด็ก ทำให้มันยังมีพลังที่อ่อนแอ และมีเพียงแค่สามหัว จากร่างสมบูรณ์ทั้งหมดแปดหัว แต่ในหนังฉบับ Monsterverse ยามาตาโนะโอโรชิ ที่ว่าหน้าตาของมันเป็นอย่างไร มีแปดหัวตามตำนานหรือเปล่า ยังไม่มีการยืนยันครับ มาพูดถึงตัวที่ปรากฏอยู่ในฉบับนิยายกันบ้าง แมกไกเกอร์ แมกไกอ๋อเอาเป็นว่าผมออกเสียงว่าแมกไกเกอร์แล้วกัน ปรากฏตัวใน Godzilla ฉบับนิยาย ที่ฐานของ Castle Bravo โดยเป็นซากของ Titan ที่ถูกฆ่าตายและเก็บกู้โดยโมนาร์คมาเก็บรักษาไว้ที่ฐานทัพเพื่อศึกษาข้อมูล เช่นเดียวกับหัวของมูโตะเพศเมีย จากหนังปี สองพันสิบสี่ concept art จากหนัง King of the Monster น่าจะใกล้เคียงกับลักษณะของแม็กไกเกอร์ที่อยู่ในนิยายมากที่สุด โดยลักษณะศพของแม็กไกเกอร์มีรอยถูกแผลไหม้อย่างหนัก ซึ่งสาเหตุการตายก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นพี่ก๊อตของเรา หรือไม่ก็คิง ghidorah คราเคน ประวัติของมันที่อธิบายอยู่ในฉบับนิยาย บอกไว้ว่าโมนาร์คพบมันลอยเคว้งอยู่กลางมหาสมุทร พร้อมกับใช้หนวดโอบรัดเรือดำน้ำนิวเคลียร์ ในสภาพที่หลับจำศีล รูปร่างของมันคล้ายกับหมึกยักษ์ แต่มีเปลือกหอยอยู่เป็นโคนบริเวณลำตัว มันปรากฏในฐานลับที่ไม่เปิดเผยชื่อ และถูกนักวิจัยตั้งชื่อว่าคราเคน เพราะมีลักษณะคล้ายกับปลาหมึกยักษ์ ซึ่งเป็นอสูรกายในตำนานเมดิเตอร์เรเนียน ที่ชอบจมเรือเดินสมุทร เมื่อได้ยินเสียงปลุกของคิง ghidorah คราเคนก็หลอกล่อเจ้าหน้าที่โมนาร์คว่ามันตายแล้ว โดยการเต้นชีพจรของมันให้แผ่วเบาลง แล้วพลางตัวด้วยการเปลี่ยนสีบนผิวหนัง ก่อนที่จะทำลาย และจมฐาน Outpost นี้ลงสู่ใต้ทะเล คอง ตำแหน่งเกาะสกอลไอแลนด์ ใน Godzilla ฉบับนิยาย บรรยายเอาไว้ว่า คองรับรู้ถึงเสียงคำรามเรียกของคิง ghidorah เสียงนั้นต้องการบางอย่าง ต้องการเรียกให้คองออกไป ออกมาล่าด้วยกัน หลังจากเสียงแรกนั้น คองก็ได้ยินเสียงร้องตอบกลับจาก Titan ทั่วโลกมากมาย แต่คองไม่แคร์สิ่งที่เกิดขึ้นข้างนอกเกาะ และไม่ได้ต้องการให้พวกอื่นเข้ามายุ่ง แต่ทันใดนั้น แผ่นดินไหวที่ใต้เท้าก็เริ่มสั่นสะเทือน พวกสกอลครอเลอร์ก็ได้ยินเสียงร้องเรียกของคิง ghidorah เหมือนกัน พวกมันกำลังจะตื่นขึ้นมาบนพื้นผิวอีกครั้ง นั่นทำให้คองโมโหยิ่งกว่าเดิม และเตรียมตัวรับศึกจากใต้พิภพ ถึงแม้ว่าในนิยายเราจะรู้ว่าคองไม่ได้สนใจเสียงเรียกของคิง ghidorah แต่ว่าในฉบับหนัง บนจอมอนิเตอร์ของ Monarch ที่บอกตำแหน่งของ Titan แต่ละตัว เราจะเห็นตำแหน่งของคอง ที่เหมือนจะว่ายน้ำออกมาจากเกาะกะโหลกด้วย แต่ส่วนตัวแล้วผมคิดว่านี่น่าจะเป็นแค่ความผิดพลาดของฝ่ายกราฟิกมากกว่าครับ ไม่งั้นป่านนี้หนัง Godzilla ปะทะคองคงจะเริ่มไปนานแล้ว และนี่ก็คือข้อมูลของเหล่า Titan และฐาน Outpost ทั้งหมด และ Easter egg ต่างๆที่เราทราบ จากจักรวาล MonsterVerse ใครอยากเห็นหน้าตาของ Titan ตัวไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกเรากันได้นะครับ ติดตามข่าวสารของหนังสัตว์ประหลาดและหนังไคจู ได้ทาง Facebook Kaiju Kingdom และทาง YouTube Kaiju Kingdom TH นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์วิดีโอและพอดแคสต์เกี่ยวกับหนังไคจูโทคุซัตสึ วันนี้ผมแบมก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ